นี่เราได้มีโอกาสมาเที่ยวชมวัดตาลบ้านเรานะคะ พี่น้องเมื่อวันนั้นน้องข้าวหอมมาเต้นเนาะแต่ข้าวหอมกล้องเต็มและมืดด้วยไม่มีเวลาจะถ่ายคลิปนะคะ บังเอิญวันนี้โชคเข้าข้างแดดก็พอดีถ่ายรูปสวยงามแล้วก็ฝนไม่ตกนะคะ เรามาทำบุญที่วัดบูรพาข้างๆเนาะแล้วขยับมาอีกสองซอยก็มาเจอวัดตาลของเรานี่แหละนะคะ เรามาเจอพระพุทธเจ้าแล้วก็ต้นสาระนะคะ ที่ลูกหมากดกมากเนาะ ใน อี พี ที่หนึ่งอันนี้จะเป็น อี พี ที่สองนะคะ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า เทศนานะคะ ก็จะมีบริวารนะคะ มารับส่วนบุญนะคะ ขอรับการเทศนาจากพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือช้างนะคะ ช้างแล้วก็คุณลิงนะคะ คุณลิงจอแล้วก็คุณช้างนะคะ พระพุทธเจ้าก็จะให้โอวาทนะคะ แก่ สัตว์เลี้ยงที่มาขอส่วนบุญนะคะ ก็คือสัตว์ที่อยู่ในป่าในในเขานะคะ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเนาะแต่อยู่ในป่าเขาจะอยู่ในป่าเนาะนะคะ แต่พระพุทธเจ้าก็จะปาติโมกข์ก็จะสั่งสอนนะคะ จะใช้ เทศนาสั่งสอนให้ช้างม้าต่างๆรับเอาส่วนนะคะ เรารับ แล้วก็พี่ ก็จะใช้คุกครับ พี่ช้างก็รับ ส่วนบุญนะคะ แม้แต่สิงสาราสัตว์ก็ขอรับส่วนบุญจากพระพุทธเจ้านะคะ คือการเทศนาของพระองค์นะคะเราเป็นมนุษย์เราก็ยอมรับกันนะคะแล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าศาสนาพุทธของเราก็สั่งสอนทุกศาสนานั่นแหละนะคะสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะพี่น้องนะคะเราจะขอเวลาถ่ายคลิปสวยๆแบบนี้ให้พี่น้องได้รับชมนะคะสัก สามสี่ นาทีเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้เวลาเนิ่นนานมากเกินไปนะคะที่นี้ก็คือวัดเช่นกันนะคะ เรามาวัดแต่ เราใช้เด็กมาด้วยเยอะนะคะกลัวจะโดนลิขสิทธิ์เนาะต้องหลีกเลี่ยงเสียงเด็กนะคะเดินลงมาจากเด็กๆก่อนนะคะพี่น้องนะคะมาชม กันนะคะสักสามนาทีสี่นาทีเท่านั้นนะคะ นี่กะ เพิ่นตัดหญ้าพี่น้องเพิ่นตัดหญ้าเนาะนะคะเพิ่นตัดหญ้ายายหอมก็ต้องเว้าเสียงเสียงแข่งเสียงตัดหญ้าเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการรับชมนะคะ อืม นี่คือสิ่งที่ แม้แต่เราเป็นประชาชนคนธรรมดามนุษย์เรายัง รู้สึกเห็นแล้วภาคภูมิใจนะคะว่าแม้แต่สิงสาราสัตว์สัตว์เลี้ยงนะคะหรือช้างหรือลิงจอที่วานอนนะคะก็มีหางก็ยังมานั่งรับฟังขนาดพูดไม่ได้ก็ขอรับฟังดูสิพี่น้องนะคะว่า น่ารักขนาดไหนภาพนี้สวยงามมากนะคะขอเวลาพี่น้องสักสามนาทีเท่านั้นนะคะเพื่อให้พี่น้องได้รับชมสิ่งที่สวยๆงามๆให้พี่น้องได้เห็น อย่างเต็มหูเต็มตานะคะนะคะขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมข้าวหอมนฤมล Channel ยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ